ว่าขอโทษแกนนำทุกคนอย่าท้อแท้อย่าหมดกำลังใจเป็นเพราะสวใช้คำพูดผิดพลาดเพียงคำเดียวไม่ใช่เป็นความผิดของแกนนำ นะครับผมผมเข้าใจที่พี่น้องเราเนี่ยเข้าใจตรงนี้คือให้พี่น้องเข้าใจผมถึงบอกว่า ทุกๆคนนะครับพี่น้องครับ ยอมเสียเสียสละ ปีเมื่อปีที่แล้วเขาก็ยอมติดคุกเพื่อพี่น้องประชาชนมาแล้วเพราะฉะนั้นปีนี้เขาจะใช้ถ้อยทีถ้อยอาศัยใช้สติปัญญาหาชัยชนะมาให้กับพี่น้องอย่างมากที่สุดพี่น้องเชื่อเถอะครับ นะครับ เอาละครับเห็นพี่น้องเครียดเครียดกันมามากแล้ววันนี้ใช้พี่น้องฟังเพลงเสียงใสๆเพราะเพราะพลิ้งพลิ้งอ่อนหวานสบายสบายเพื่อผ่อนคลายอารมณ์กับนักสู้เพื่อประชาธิปไตยนะครับที่รักของเราวันชนะเกิดดีครับ
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตำรวจดีทั้งหลาย แล้วก็สวัสดีทหารเลวๆ พี่น้องครับ ผมรู้ว่าพี่น้องเจ็บปวด เมื่อกี้ผมเองน้ำตาไหลตามพี่น้องเหมือนกัน ผมเองก็เจ็บปวดไม่น้อยกว่าพี่น้องเพราะผมอยู่หน้าด่านครับพี่น้องครับ ผมรู้ว่า รัฐบาลชาติชั่วนี้ มันฆ่าพี่น้องมันยิงพี่น้อง แล้วล่าสุดนี้นะครับพี่น้อง จะปองดองแล้วเนี่ยผมจะพูดได้หรือเปล่า ลูกน้องผมนี่ตายไปสามแล้วพี่น้อง บาดเจ็บอีกสี่คน แล้วล่าสุดนี้เมื่อตอนเย็นนี้ มันยิงลูกน้องผมอีกสองคนครับพี่น้อง นี่เหรออหิงสาปองดองของมึงเนี่ยไอ้รัฐบาลชาติชั่ว มันทนไม่ได้แล้ว แล้วมีหลักประกันอะไรล่ะพี่น้อง ถ้าตีห้ามึงเข้ามาเนี่ย พี่น้องจะนั่งอยู่เฉยได้หรือเปล่า ใครรับประกันได้บ้าง เจรจาทุกครั้ง มึงก็เข้ามาหากูทุกที เจรจาทุกครั้ง มึงยังไม่หยุดยิงเลย มันเจ็บปวดเหลือเกินพี่น้อง เมื่อก่อนผมไม่เคยมีคดี ผมอยากสู้กับไอ้รัฐบาลชาติชั่วนี้เหลือเกิน มีมวลชนมหาศาล สามารถที่จะล้มรัฐบาลชาติชั่วนี้ได้ แต่ทุกวันนี้ พวกแกนนำทั้งหลาย มีคดีฉกาจฉกรรจ์ทุกคน แถมมวลชนพี่น้องมันคัดแยกออกต่างจังหวัดหมด แล้วถามว่าวันนี้ พี่น้องคิดว่าจะสู้มันหรือเปล่า นี่ไง นี่ไง ผมถึงไม่อยากร่วมสังฆกรรมกับไอ้รัฐบาลชาติชั่วนี้ไงพี่น้อง แต่ถ้าเป็นมติของพี่ๆทุกคน คนที่มีความรู้ความสามารถเพราะผมเองเปรียบเสมือน หอยตามคลาดครับพี่น้องครับ พี่เอายังไงเอาอย่างนั้นแต่ถ้าถามผม ผมเคยบอกแล้วว่า ผมอภัยได้ทุกเรื่อง แต่ผมอภัยไม่ได้ที่มึงฆ่ากู ฉะนั้นสวที่มาเมื่อกี้ ไหนๆมาแล้ว ผมก็อยากฝากเพลงนี้ไปยังกับไอ้รัฐบาลชาติชั่วน้อย ว่าเพลงนี้มันชื่อ ประชาธิปไตยของประชาชน เพื่อประชาชน แล้วถ้าผมจะร้องแบบมีดนตรี ผมก็กลัวว่าสวเนี่ยจะฟังไม่ชัด ฉะนั้นผมขอร้องแบบไม่มีดนตรี เพื่อที่จะได้ไปรายงานไอ้มาร์คและไอ้เทพชัดๆ พี่น้องครับ รัฐบาลชาติชั่วเนี่ย จะปองดองแล้วผมด่ามันได้ไหมครับพี่น้อง ผมขออนุญาตด่ามันได้ไหม ไอ้เทพ ไอ้เนวิน ไอ้อภิสัต และรัฐบาลทั้งหลาย ไอ้เสลดในคอไอ้ขยะเปียกทุย อ้าวสว โปรดฟังเพลงนี้แล้วเอาไปบอกรัฐบาลชาติชั่วด้วย ของประชาชนโดย ประชาชนเพื่อประชาชน ประชาธิปไตยเริ่มต้น ประชาชนนั้นต้อง เป็นใหญ่ นี่คือความหมาย สูงค่าประชาธิปไตย อุดมการณ์ทุกคน จำได้ ประชาธิปไตย ประชาชน ของมวลประชาโดย มวลประชาเพื่อมวลประชา ประชาธิปไตยก้าวหน้า มวลประชาเป็นคนเริ่มต้น หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียง ร้อยเรียงเสียงประชาชน ประชาธิปไตยเข้มข้น เพื่อประชาชน ประชาธิปไตย มีประชาชน เปรียบเหมือนมีทุกสิ่งทุกอย่าง ประชาชนคือศูนย์กลาง ผู้สร้างเส้นทางสว่างสวัย สิทธิเส รี พลาดอนและความเป็นไทย มีอยู่ในประชาธิปไตย ทุกคนมีได้มีชัยด้วยกัน ของคนทุกคนโดย คนทุกคนเพื่อทุกชั้นชน ประชาธิปไตยตั้งตน ให้คนทุกคน ไม่มีกีดกัน หญิงหรือชายรวยหรือจนก็คนเหมือนกัน ไม่มีใครใหญ่กว่านั้น เพราะเราเหมือนกันคือ ประชาชน ฝากด้วยนะครับสวสุดที่รัก เอาเพลงนี้ไปให้รัฐบาลชาติชั่วว่าประชาธิปไตยเป็นของคนทุกคนในแผ่นดินนี้ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาฆ่าพวกเรา รัฐบาลชุดนี้ ผมบอกได้เลยว่า